อืมพี่น้อง ต้นมะกะทันใช่ไหมน้อง อืม พามากินต้นมะกะทันพี่น้อง ต้นมะกะทันพันวาดขนาดนั้นเลย แซ่บพอไหม
ไปโรงเรียน
เอาไหม
เอาเงินเธอไปโรงเรียน
เอาไหมมาต้อยป่ะ
ว่าถ้าบ่มีเฮ็ดนะ
อืม
ก็จะไปเสียเงินครับเนาะ
เออ
ถ้าบ่ไปก็บ่ได้เสียพอบ้านด้วยนะ
สู้อ่ะ
อันนี้ไปกับพี่อ่ะ
ไปรีบมาได้เงินยวน
โอ้ย
มาแจ้งตำรวจจับเลย
มาพี่น้อง
มาแจ้งตำรวจจับหลังยักษ์ไง เออ
เนาะ
แจ้งตำรวจจับเว้นหมอ
อืม
บ่
เอาไหมมาครับ สวัสดีงามๆพี่น้องโอ้ย คลิปนี้ก็เปิดตัวโยนกองเฟืองพี่น้อง ปลูก กระเทียมแล้วพี่น้องเมื่อย เอานอนอยู่กองเฟืองก็ไม่ไปเล็ดมันก็นะพี่น้องลมก็แห้งพี่น้อง ก็ เปิดคลิปมาก็จะเห็นนี่แหละนอนเอ้เมียเมื่อย หดน้ำพี่น้อง ปลูกบ่เท่าไรดอกหดน้ำพี่น้องหดน้ำกบเฟือง เมื่อยเลย ก็อยู่นี่แหละกองเฟืองเอาเก็บไว้ในอุ่นๆพี่น้องอุ่นๆคลิปนี้ ปลูกได้อัน นานหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งพี่น้อง งบสามร้อยพี่น้อง ปลูกงบปลูกกระเทียมสามร้อยปีนี้ ปีกายเนี่ยปลูกหอมเท่าไหร่วะสี่ร้อยว่ะพี่น้องปีกายเนี่ยปลูกหอมงบสี่ร้อย ก็ได้พันอยู่พี่น้องก็ปลูกได้พันอยู่ปีกายเนี่ยก็ถือว่าผ่านอยู่ปลูก ปลูกหัวหอมแดงปีกายเนี่ย พันธุ์ศรีสะเกษก็ถือว่าผ่านอยู่ คลิปนี้ก็สิมาปลูกกระเทียมแบบ เต็มที่เลยพี่น้องไป สามร้อยพี่น้องงบสามร้อย ถ้าเบิ้งมันสิ หัวมันสิคือกับอันหัวหอมแดงอยู่ว่ามันสิเยอะคือกันอยู่ว่าพี่น้องมันเป็นกระเทียมไทยพี่น้อง กระเทียมไทยก็ พันธุ์เยอะอยู่ดอก ลองจากกระเทียม น้อยก็กระเทียมจีนเล็กน้อยนะพี่น้องพันธุ์มัน ก็พุ่นแหละพี่น้องฮอดควบมันพุ่นแหละพี่น้องจังสิ โซว่ามันสิ ได้เก็บเป็นหัวเฮาบ่หรือว่ามันสิเกิดแต่เบอนี่พี่น้องถ้ารอลุ้นติดตามกันยาวๆพี่น้องถ่ายคลิปไปยาวๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ บรรยากาศก็สิเป็นการปลูกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปการปลูกการกิน ก็เรื่องงานก็เรื่องเฮ็ดเสาก็ อดใจรออีกจักหน่อยพี่น้อง ก็สิได้เฮ็ดคลิปเสาอีกอยู่ดอกพี่น้อง อดใจรออีกจักหน่อยพี่น้องไผท่าเบิ่งคลิปเสาก็ได้ ก็สิเป็นค่ายการเฮ็ดเสาแล้วก็เป็นการส่งเสาเนาะพี่น้อง เสาหน้า หกหน้าเจ็ด หน้าแปดไหมพี่น้องหน้าหกหน้าหน้าแปดนะน้อง ตื่นตีสามเมื่อเช้าพี่น้องหดน้ำตีสี่เมื่อคืนเมื่อเช้านะ เจ็บหลังแอกแรกเลยพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ยัง ไว้ซ้ำนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีสวงบ๊ายบายพี่น้องสวงบ่ายสามเนี่ยพี่น้อง สักหน่อยก็ได้เวลาหดแปลงผักแล้วพี่น้องนะเห็นบ่ น้องแปลงผักกระเทียมนี่กระเทียม กระเทียมอันเหลืออยู่สองแปลงยังเป็นดินอยู่ท่านได้ปลูกอย่างคือว่า จงไว้ ลงคะน้าผักกาดพี่น้อง แล้วก็มีสลัด น้องอยู่ถึงแปลง ถึงแปลงกระเทียมนะ กระเทียมเราได้แป้งแป้งครึ่งหนึ่งพี่น้อง แป้งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งพี่น้องกระเทียมเรา นี่แหละ คลิปนี้ก็นั่งเว้าอยู่กองเฟืองเราเนี่ยพี่น้อง บอกแบบสบายๆเลยพี่น้องคลิปนี้คันยางพี่น้อง เมื่อย โอ้ยบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศนั่งเว้า นอนเว้าอยู่กองเฟืองเลยพี่น้องบรรยากาศ ก็สี่โมงก็สิได้ทด อันเป็นคู่อันอันเป็นคู่อันบ่ได้ปกอัน เพืองนี่ คือเป็นพวกมันเกี่ยวพี่น้องมันเกี่ยวทั่วพี่น้อง ทั่ว ทั่วฟังยาวเลยพี่น้อง ที่เหลือท่านได้เห็นอย่างคือว่ารอ รอเบิ่งว่าอัน มันสิเหลือบ่พี่น้องถ้ามันหลายก็สิได้ไปเฮ็ดแป้งพวก คะน้าผักกาดอีก จงไว้พี่น้องแถวนะ จงไว้ประมาณสองแป้งนั่นแหละจงไว้ อีกข้างหนึ่งก็สิ ปล่อยพี่น้องเมื่อยนะหดน้ำเมื่อยแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ก็โอ้คักพี่น้อง แป้งหนึ่งแป้งกระเทียมนี่แต่เสาสิหดน้ำอยู่ประมาณ ห้าบัวพี่น้องเอาอย่างน้อยๆเนี่ยห้าบัวพี่น้องตอนเช้า ห้าบัว ห้าบัว บ้องละห้าบัวไปพี่น้องไป หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก พูดแหละ ใส่ไรเติบอยู่พี่น้อง ทั้งหมดว่าเขาปลูกเต็มเบิดนี่ก็คือว่า หดหลายอยู่พี่น้องตอนแรกเขาก็หดหลายเติบอยู่พี่น้องตอนแรกเที่ยวแรกที่ปลูกนะ เขาหดเอาเอามานำลงไปพี่น้องละลายประมาณสิบสิบ สิบบัวไป สิบบัวก่อนปลูก มานำไว้บ้านนี้เขาก็ยังมา หดเมื่อละห้าบัวห้าบัวบ้านนี้พี่น้องบ้าน นี่แหละ ก่อนปลูกเขาก็มีนี่แหละหดน้ำก้อนพี่น้อง ก็ อันที่ยังบ่ทันได้ลงนะก็คือว่าเฮ็ด เฮ็ดดินให้มันดีก่อนพี่น้องว่าไงไป ถ้าแป้งผักนะคือเฮ็ดดินให้มันดีแล้วก็เอาหดน้ำ หดน้ำเอาฝุ่นลงแล้วก็ตีดินมือพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นก้อนคโลคิเลอยู่พี่น้องบ่งามบัดเด้อ ต้องหดน้ำให้ดินมันอ่อนแล้วก็มาตีดินมือแล้วก็ใส่ฝุ่น ปลูกบ้านนี่พี่น้องกบฟางคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมพี่น้องช่วง บ่ายมาก็ลม แต่ว่ามื้อเช้ายังมีหมอกอยู่มื้อเช้านี่พี่น้องยังมีหมอกยามมื้อเช้าอยู่ คลิปนี้ก็ นี่แหละพี่น้องพาพี่น้องชมบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนี่แหละพี่น้องนี่แหละบ้องปลูกผักเฮานั่นแหละขึ้น นี่แหละบ้องไว้เฟืองเฮาก็ได้แบบนี้พี่น้องนะ อยู่ถึงพี่น้องนั่งอยู่กองเฟืองอยู่ห่ม เพราะว่าเฮาห่มย้อนกอไผ่พี่น้องกอไผ่กอไผ่สองกอสามกอแล้วก็เที่ยงเฮา มันห่มตะเวนมันสิลงไปทางเพิ่นละ มันยังเสี่ยงออกไปทางซ้ายมือพี่น้องพี่น้อง ตะเวน มันก็เลยเฮ็ดให้บ้องนี้ห่มแล้วก็เย็นดีพี่น้องห่มบ่มีแดด สบายพี่น้องนอนได้สบายเลยเพื่อน กับบรรยากาศ ก็ช่วงนี้ก็ยังรอให้มันป่งพี่น้องเฮายังกาไว้อยู่ เปลี่ยนเฮากาไว้น้องยางสุดยาวเลยเฮาคุม เฮาคุมเฟืองไว้สุดยาวเลย มีเบิดเลยผักกาดผักสลัดผักยังมีเบิดพี่น้อง เอาคุมไว้ ปลูกวันเสาร์ วันนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะได้สามมื้อละ สามมื้อวันที่ห้าเนี่ยก็ต้องงอกแน่นอนพี่น้องอีกห้ามื้อก็งอกแน่นอน ประมาณสิบห้ามื้อพอแล้วจะเสียลงเป่งจริงพี่น้อง สิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อพอละ นี่ละมันคาดคะเนบ่ได้พี่น้องพัก แล้วแต่พื้นที่นะพี่น้อง มันคุยกับไวบางเทื่อก็ช้า ปลูกสวงนี่แหละพี่น้องปลูกสวงก็ ยักษาอยู่ได้สวงธันวาเนี่ยยักษาอยู่ธรรมดาก็ ปลูกพฤศจิพอดีพี่น้องพฤศจิก็ ก็ให้ได้ปลูกนะพี่น้อง ธรรมดาก็ต้องปลูกเดือนตุลาพฤศจินี่แหละพอดี เพราะว่ามันสิไปเยือนช่วงปีใหม่พอดีเลย ผัก งามพอดี อันนี้สิไปงามหลังหลังปีใหม่บ้านี่พี่น้อง หลังปีใหม่บ้านี่ แล้วพอผักงามมันก็สิหลังปีใหม่บ้า จุดจีนหมดแล้วไปพี่น้อง จุดจีนหมดแล้ว จุดจีน บ้านนี่แหละก็ปิดฤดูกาลแล้วบ้านพี่น้องจุดจีนแล้วก็ ปิดฤดูกาลเลยวันเดือนเดือนสามเดือนสี่ก็เริ่มปิดฤดูกาล เริ่มลงนาบ้านนี่พี่น้องปิดฤดูกาลปลูกผักข้างนา ก็สิได้มาปลูกอยู่เทิงคือเก่าพี่น้องมันปลูกอยู่โซนทงคือเก่าจะเป็น พืชมะพริกมะเขือคือเก่าพี่น้องก็หมุนเวียนแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเขาจงไว้พื้นที่เขาสำหรับ พืชหมุนเวียนอยู่เทิงนี่พวกหมุนเวียนพวกอีตู้พวกหยังก็อยู่นี่แหละพี่น้อง ก็จะมีพวกมะฮุ่งแน่ มะฮุ่งปลูกง่ายเขาก็ปลูกไว้จังซี่พี่น้องพอได้ต่ำอยู่ หลายต้นอยู่ หาได้คนตำมะฮุ่งให้กินพี่น้อง ตำฝีมือเจ้าของเบื่อแล้วพี่น้องอยากมีคนตำมะฮุ่งให้กินอยู่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สำนี้ก่อนพี่น้องขอนอนพักผ่อนจักคราวก่อนพี่น้องจัก สามสิบนาทีก่อนพี่น้องคลิปนี้ ก็นั่งเว้าแบบสบายๆนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแรงสุขคนนะครับขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม